สวัสดีนะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่ในเกม Call of duty black ops6 นะครับ เกมเพิ่งออกวันนี้นะฮะ วันที่ 25 ตุลานะครับผม ประเดิมแรกเลยผมอยากลองเล่นโหมดซอมบี้ ผมชอบยิงซอมบี้มาก เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเล่นที่โหมดซอมบี้นะครับ ส่วนแคมเปญเนี่ยรอติดตามไว้ก่อน โอเคครับผม และนี่คือ มันให้อารมณ์เหมือนไอ้ Modern Warfare ภาคหนึ่งเลยนะครับ คือเฟี้ยวเดินเดินมาอย่างนี้แล้วก็แบบเท่ๆฮะ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือมุมกล้องครับ มันแบบว่าดูดิฮะ ซูมเข้าซูมออก โอเคเริ่มเลย เดี๋ยวเรามาเล่นโหมด squad นะครับ โซโล่นี้น่าจะไม่ไหว เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็เป็น loadout ของผมเอง มีมีดด้วย แล้วก็มี skill ครับผม โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า เฮ้ยผมชอบโหมดซอมบี้ของภาคนี้มากนะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ยิงแบบ ผีปิงนะครับ <laughs> เหมือนภาคที่แล้วโหภาคที่แล้วนี่เรายิงผีกับ ผีปิงชิบหาย เรามาเริ่มเล่นที่ Liberty Falls นะครับ
Rapid Response Team Alpha, Security Chief Blanchard, how copy?
สวัสดีครับ เพื่อน
I've barricaded the command center. Got a little dinged up, but I'll live.
โอเค เรา
See if there's anyone left to save. Body cam's live.
มา Let's Play กันเถอะนะ ครับ
I'll keep eyes on.
นี่เปิดมาผมยิงเลยฮะ โอ้ยโดนผีตบ เดี๋ยว ปืนก็ไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่ <laughs> ไม่โหดเลย โอเค โอ้โห ตังค์ผมก็900เองนะครับ แต่ว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน ดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่า
Alpha, search the area. We've got 3 Janus 9 personnel missing.
นี่เป็นไงเป็นไงกระโดด
Critical to mission success.
โอ้ยโอ้ยมาไง เนี่ยเอ้ย
Take care of our own.
อย่า ยิงยิง
Cause of death. I shot you in the fucking head.
นี่ เจอบูธผมด่าผี ไป เริ่ม
Keep pushing. We need to find out what caused all this,
เอา หมัดไปต่อย ผี
even if it turns out it
ล่าสุดจะเอาหมัดไปต่อยผีแล้ว หมา เอ้ย เฮ้ย เวล5เฉย โอ้ยโอ้ย ไอ้เนี่ยเป็นไง ปืนยิงจนปืนไม่อัพอ่ะ คิดดู นี่ นี่
Bonus points.
โอ้ my god bonus point เฮ้ยเอาปืนมาจากไหนอ่ะอยากได้จังเลย อยากได้ปืน
Destination marked.
โอ้ยโอ้ยโอ้เลื่อนรถด้วยครับเราดอมดอยกับเพื่อนดีกว่า <laughs> พยายามอย่าวิ่งคนเดียวนะครับวิ่งคนเดียวตายมีสิทธิ์ตายได้ง่ายมากๆนะ โอ้ยมาไงเนี่ยออกไปจ้า ไอ้ เอ้ยมาดิมาดิ นี่สวัสดีครับลูกค้าต้องการอะไรครับผมอ้าว ลูกค้าหัวกุยไปแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ ซูเปอร์ฮีโร่ ซูเปอร์ฮีโร่ ซูเปอร์ฮีโร่ว้าว เฮ้ยซื้อก่อนได้ยังเฮ้ยซื้อได้แล้วครับผมเอ้ย ก่อมาแต่ว่า ปืนนั้นโคตรหลอยถ้วยเลยครับ
Eyes on enemy. Never mind.
ช่วยเราด้วยนะเพื่อนนะนะเพื่อนนะช่วยเราด้วยนะ ช่วยเราด้วยเพื่อน
I call heads.
เพื่อนไปไหน เนี่ยเพื่อน
I win.
โอ้ my god โอ้ยลูกค้าเต็มเลยครับ มาโอ้ยลูกค้าลูกค้าใจเย็นนะครับลูกค้าโอ้โหลูกค้า จะโดดใส่อย่างเดียวเลยเฮ้ยขวานขวาน เฮ้ยนี่ แทบจะเป็นทอเทพเจ้าบุตรโอดินสายฟ้า
Send it stud.
บ๊ายบายนะ
Max Armor.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไม่นะ รอก่อนนะ เรากำลัง
Get on your feet. Still got 'em.
ช่วยเพื่อนสำเร็จครับ แม็กหมด เอาไว้ แม็กหมดผมก็สู้แม็กหมดผมก็สู้นี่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  นี่นี่ เอาไงเอาไงไอ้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  ไอ้ ไงอยากลองใช่ไหมอยากลองใช่ไหมอยากลองใช่ไหม มานี่ต่อสองต่อให้สอง ถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลัก ตั้งหลัก ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักเอ้ยเอ้ย ปืนนี่ไม่มีแล้วเอ้ยมีปืนสักทีมาเอ้ย insert kill อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเอฟเฟกต์หรือเปล่า จำ ไม่ได้ในภาคที่แล้ว โอ้ยทำไมมันมืดอ่ะ ทำไม มืด
One ugly bug KIA.
โอ้ยกระสุนหมด
Who's next?
กระสุนด้านหมดอย่ามานะ อย่านะอย่านะ เอาล็อกนี่มา เราก็กดตั้งนาน นี่เป็นไง ไม่มี skin ก็เท่ได้ดูครับดูโอ้ใครตบหลังวะ เฮ้ยนี่ได้ใช้สักที เอ้ยโหยังโหด รัด รัดรัด นี่ อะไรจะอินเกินขนาดนี้วะ เฮ้ยมานี่
You're done here.
เฮ้ยทำไมรู้สึก เวลาตี โดนมันช้าจังเลยอ่ะ
Wall weapon available.
นี่คืออะไรอ่ะ ตั้งมันแล้วกัน ติดแล้วครับผม
Blue identified.
นี่
Scratch that.
โอ้ยยิงเพื่อน
Ha! At least it was quick.
ออกไปนะเว้ย
Send in smoke grenade.
เฮ้ยนี่ไงผมได้ตอร์ปิโดมนุษย์ละ ไปเรา เก็บตอร์ปิโดมนุษย์กัน นี่อะไรอ่ะไอ้ โล่ โอ้ยมาไงเนี่ย เฮ้ยถ้ามันเยอะขนาดนี้ผมนี่เลย เฮ้ยถ้าเยอะขนาดนี้เอาตอร์ปิโดมนุษย์ไป
Any other dipshits want to step up?
Max armor. So now they're sprouting killer bugs. Kill the little fuckers.
โอ้ยตัวนี้ใส่ก่อ คือแบบมันมากเว้ย <laughs> คืออันนี้ไม่รู้ว่ามัน แบบว่าแต่ผมแต่รู้สึกว่าแบบ มันเพลินอ่ะ มันทั้งเพลินทั้งมันอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อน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 ไม่นะไม่นะไม่นะ เฮ้ยกระโดดมาแล้ว ปัก <laughs> Double point
Resist and perish. That is your only option.
เจ๊เจ๊เจ๊1,500ผมเหรอเจ๊เจ๊เอาตัง1,500ผมคืนมาไม่ได้อะไรเลยเนี่ยโอ้เจ๊ งอมเจ๊จัดเฮโน่ เฮ้ยเพื่อน เล็งหัวนะฮะคือถ้าเล็งหัวเนี่ย damage มันจะเพิ่ม แบบหนักขึ้นนะครับ เฮ้ยโย่
What can I say? I'm a crowd pleaser.
Max Ammo อ๋อมันแบบผมนึกว่าจะเป็น shield skill นะครับที่แบบ ว่า มีโล่
We ain't going to overtime today.
กัน ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นการแบบเพิ่มเกราะเฉยๆ
Extraction's available in your AO.
Let's go กันเถอะ ผมรู้สึกว่าเราไม่น่าได้ยิงแถวนี้บ่อยนะครับ ปืนดีๆก็มีไม่ใช้วะ เออนี่ไง M4 มันจัดจัด มันจัดจัด จัดจัดมันจัดจัด โย้ย นี่ นี่ เป็น โอ้ยไม่ตาย เอาไง นี่ M4 ผมอัพเวล ที่ต้องการ M4 ไม่ใช่เลยนะอยากอัพเวลปืน <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะนับหรือเปล่ารู้สึกว่าเราเดินมาคนเดียวเนี่ย เพื่อนอยู่นู่นหมดเลยครับ แต่เราก็นึกว่าจะแบบ เพื่อนจะตามมาอะไรอย่างเงี้ย ไม่เว้ย ผมจะทยอยเข้าใจไปทีละขั้นตอนนะครับเพราะว่าเล่นได้ไม่นานก็ยังไม่เข้าใจอะไรขนาดนั้นครับ
Tear them to pieces.
Come on bro โอ้ยเหี้ยเพื่อน ขอโทษ ขอโทษขอโทษ ขอโทษนะ ขอโทษนะ ให้ไปกันหนา ระหว่างที่เขายิงนะครับ เราเก็บหมากฝรั่ง จะบอกว่าผมไม่ได้ยิงเลยนะ โอ้ย
Rest easy. Or not. I don't give a shit.
Max Ammo.
เอ้ย ตันเลยบอกเลย เหลือ
Oh.
วูดกินM100โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  อื้อหือ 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 อื้อหือผีใส่เกราะอื้อหืออื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ โอ้ย skill ก็ไม่มา อ๋อ เพื่อน อ้าว อย่าบอกนะว่าจบแล้วอ่ะ ไม่ ไม่ แม้หัวเราะสะใจเลยเชียวนะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดซอมบี้นะฮะเล่นให้ดู คร่าวๆแล้วกัน ทีนี้เรามาลองเล่นโหมด multiplayer ดูนะครับส่วน multiplayer เนี่ยผมจะพูดไปตรงนี้ว่าผมยิงใครไม่เคยโดนนะครับ เอาง่ายๆคือเล่นกากนั่นแหละมา skin มาก่อนเสมอ <laughs> วินี้อะไรอ่ะ เฮ้ยผมขอพี่คนนี้นะแม่งเท่จัดเลย <laughs> คาเปรียแล้วก็บูสครับทีนี้ อาวุธ มาดูกัน แล้วผมยังแต่งอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่นะเพราะว่า พวก ของแต่งปืนอะไรเงี้ยมันยังไม่ปลด <laughs> เฮ้ยนี่ไงมีแล้วมีนี่เฮ้ยนี่ไงเจอละ แต่ว่าของแต่งปืนเนี่ย ก็จะเพิ่มตามระดับตรงนี้นะฮะสังเกตดีๆด้วยนะครับก็แต่งแบบไหนก็เลือกเอาตามใจตัวเองเลยนะครับแต่ว่าผม ไม่มีของแต่งอยากรู้ว่า ในโหมด multiplayer ของ Black Ops 6 เนี่ยมันจะตึงขนาดไหนกัน ซึ่งในภาค 3 เนี่ย <laughs> มีแต่ปีศาจ โอ้โหมายันโลกนรก เอโฟง่อยๆ
Kill confirmed.
อันหนึ่ง โอเคครับผมไป let's go let's go let's go เพื่อน let's go bro เก็บต้องไปครับเก็บต้องไปเอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไอ้เหี้ย มาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มากันหมอน bro เฮ้ย ขออนุญาตขออนุญาต โอ้ยเดี๋ยว
Anytime, any place, asshole.
โดนเฉยว่ะ
Watch your fire!
โอ้ โอ้ยนี่แหละ
Throwing stun.
เออ โอ้ มา ผมไม่ยอม โอ้ยเฮียโอ้ยมีแต่ปีศาจ นี่ขนาดเรื่องหนึ่งนะ
Enemy scout pulse detected.
โอ้ ไปปาระเบิดไปก่อน ไป ยิงอะไรของเราวะ โอ้โอ้ ขอบคุณครับพี่ โอ้ ไปไม่รอดจริงๆ ผมไปไม่รอดจริงๆดูสกอร์ เอ้ย เดี๋ยวขอใส่กระสุน
Chuck, long gun.
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ พี่จะจำแม่นไปไหน
Got that marksman. Let's push.
โอ้โหหนึ่งคิว โอ้แต่ละคนโคตรเก่งอ่ะ โอ้โห แล้วผมใช้ M4 อันเดียวอ่ะเออ โอ้โห อะไรมันจะโหดปานนั้น โอ้โห แล้วผมยิงอะไรของผมวะเนี่ย โอ้ มาจบมาออกหนึ่งคน ช่วยผมด้วย โอ้ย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 หน้าจอ มันมีสถานะอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ว่า
Frag thrown.
ปาไปก่อน สไลด์มาแต่ไกลเลยโอ้โห
Move up.
ไม่ได้โอ้ย
Long gun frag.
เจอหนึ่งก็ตายหนึ่งโอเคครับเราวิ่งไปเก็บเลย โอเค อ๋อมันต้องเก็บเรื่อยๆนะ ให้หมดนะ ทางอย่างเพื่อน
Got that marksman.
เอ้ย
Let's push.
ปาไปก่อนปาไป ก่อน
You're being outplayed, Crimson One. Step it up.
Clear. Sniper is down.
จะแพ้แล้ว จะแพ้แล้วครับ จะแพ้แล้วครับ โอ้โห โอ้ย
Damn it, Crimson, that's not good enough.
โอ้แต่ละคนนี้แบบยอดมนุษย์เนอะ บอกเลยว่า เล่นไม่ได้มากอะแบบโอ้โหยอดมนุษย์เฮ้ยแต่เกมมันสนุกนะ สำหรับผมอะ เฮ้ยถือว่าใช้ได้ใช้ได้ นะแต่ว่านั่นนะครับคือเราต้องประชันกับคนที่มันแบบว่า <laughs> คนที่เขาเล่นมาก่อนเราอะครับเขาฝึกมาตั้งแต่ไอ้ภาคที่แล้วเรามาเล่นภาคนี้ ยอดมนุษย์กว่าเดิมอีก เออนี่แหละคือBlack Ops 6นะครับส่วนแชมเปญเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาไว้เล่นทีหลังแล้วกันว่ายิงคนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ สนุกมาก นะครับ ก็ ไปซื้อกันได้นะครับผมหรือว่าเล่นผ่าน Xbox ก็ได้เหมือนกัน นี่ Xbox Game Pass ก็มีให้เล่นนะฮะเจอกันในวันใหม่นะครับผมบอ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 ม